สวัสดีครับทุกท่านทุกคนที่เข้ามาชมช่อง joe channel อ้ายโจ แฟนเพจรวมไปถึง joe channel TikTok นะครับทุกท่านทุกคนครับผมมาครับมาครับ มาครับทุกทุกคนวันนี้เรามีแคบหมูแคบหมูครับ <laughs> แคบหมูมาสั่น นี่หนมจีนบ่ได้กินเมนูหนมจีนมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนมากๆแล้วทุกคน ก็เลยนำเสนอเลยเดี๋ยวจะมา ก้อยซั่วขนมจีนให้ดูอร่อยอร่อยนะครับ อาจจะย้อนแสงจักหน่อยด้วยครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนได้รับกับบรรยากาศแบบว่า เสียงน้ำตก คลอง น้ำไหล ย่างดีก็เลยต้องเอามุมนี้จักหน่อยครับ มามาทุกคน พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วผมยังไม่พร้อมครับ มาลุยกันเลย ไป เห็ด ซั่วเห็ดก้อยขนมจีนแซ่บๆมันต้องมีน้ำปลาร้านัวๆครับผม ใส่สูตรใดก็ได้ดอกอันนี้ผมใส่ของไม้พิรมพรนะครับผม เท ลงไปเลย อือหือ เสียวนัวซ้ำใดก็ จัดไป พอใส่เค็มแล้วเราก็สิใส่ นี่ครับเปรี้ยวไปตัดครับผมมันทั้งสิบ่ได้ สิบ่ได้เข้ม เข้มลวงเนาะ บีบมะนาวใส่ สมๆจักหน่อยสมๆเข้มๆ อึบ แจ๋ว ผงชูรสครับไปหมดกระปุกเลยทั้งแซ่บเหลือซ้ำนี่แหละป่นครับผมพริกป่นแล้วเล่นใส่เลย มักเผ็ดจักหน่อยก็ใส่หลายจักหน่อยครับครอบครัวนี่เขาบ่ต้องใส่หลายแห้งครับ มันจะแข็งโพดใส่เอาแค่ความหอมก็พอแล้ว ก็ น้ำปลาอีกนิดหน่อยครับ ชุบ สำคัญครับผมนี่หอมผักซี่ ใส่นิดนึง ผักซี่หอมใบเปียสัวเอากันทีหนึ่งว้ายเข้ากันกรุ๊บหนุ่มมืออย่างเดียวครับทุกคน สูตรนี้เราต้องหนุ่มมือนะครับ คุณนะ โอ้แดงหนึ่งเครื่องดีเถอะวะ แบบดูดนิ้วเลยสูตรดูดนิ้วทุกคน สูตรดูดนิ้ว อ๋อ ผมบีบให้เส้นมันเข้ากันครับ นี่ ผักกันต่างๆนานาครับเก็บจากสวนเลยมื้อนี้มาบ้านสวน โอ้ ปวดโคเลยทีนี้ทุกคน มาแล้วทีนี้ อืม อืม ต้องดูนิ้วกันเลยทีเดียวครับ นี่แคบหมู บดดูนิ้วก็ได้ มือเลอะ อ่า ไปทีนี้ มาได้เวลาลุยแล้วครับ จัดกันเลยทีนี้ หือติดเข้าตาซะเนาะ เด็ดง่ายกินง่ายครับ นี่ ลุยเลยนี่ปาด <laughs> จับเส้นก่อน เอา <laughs> อืม ผักจากสวนครับ อืม ผักขาทุกคน อืม อืม สุดท้ายครับ น้ำมันเข้ากัน อืม น้ำจีนแล้วบางอย่างเดียวครับ เส้นมันดีด ดีดใส่ตาพร้อมนี่ อืม อ่า สุดยอดเลยทุกคนแซ่บเผ็ด สุดซ่าเลย นั่งอะไรดีครับผมเมื่อคืนฝนตกอย่างแห้งน้ำหลาก อืม อืม โอ้ ไปจัดการเลยทุกคน กลับคือเก่าจริง อือหือ อ่ะเพจครับทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านทุกคนท่านผู้ชมทุกๆคนเลยที่เข้ามารับชมและก็คอมเมนต์ที่จริงช่อง joe channel ไอโจแฟนเพจแล้วก็ joe channel TikTok นะครับ วันนี้ก็จัดโอ้ ซั่วขนมจีนเนาะตำปลาร้านัวๆอีดี ไปครับมื้อนี้ก็ พอแซ่บกันทำนี่ละเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ แซ่บแซ่บแซ่บเผ็ดเนี่ยครับ